ไอ้สิ่งที่มันขู่เนี่ยสะท้อนความกระจอกของมันทั้งสิ้น ไม่ได้สะท้อนความชาญฉลาดอะไรเลย สิ่งเดียวที่ประเทศไทยต้องทำก็คือ สื่อสารกับโลกให้มากขึ้น แล้วก็ไม่ใช่มานั่งเล่น Facebook เนี่ยอีกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยโพสต์ Facebook ใช่ต้องทำ แต่ถามว่ามีประเทศไหนในโลกนี้มานั่งอ่าน Facebook ภาษาไทยของเมือง ฮะ วันนี้กระทรวงการต่างประเทศมันต้องตั้งโต๊ะแถลงตั้งแต่พระออกบิณฑบาตแล้ว ว่าสิ่งที่กัมพูชาสื่อสารหลังการประชุม JBC เป็นเท็จ เท็จกี่ประเด็นแจกแจงเลย ไม่ต้องถือเหรียญสันติภาพจากนางสาวแพทองธารชินวัตรมาคล้องคอแล้วก็นั่งอาราธนาตั้งนะโมอยู่นั่นแหละ กระทรวงการต่างประเทศต้องรบทางข่าวสารกองทัพไม่ต้องไปห่วงเขาเขาพร้อมหมดตามแนวชายแดน ทำเนียบรัฐบาลทำอะไร ไปประชุมบ้านพิษณุโลกแล้วมายืนแถลงข่าวที่จับใจความอะไรไม่ได้เลย มีผู้นำเหมือนไม่มี พอผู้คนไปสรรเสริญให้กำลังใจทหาร ก็จะมีอีพวก ไม่มีแผ่นดินจะอยู่เนี่ยหมั่นไส้ เช่นไอ้สมศักดิ์เจียม พอพลโทบุญสินพาดกลางบอกนี่แผ่นดินกู มันถามเขาเว้ย ว่าตั้งแต่มึงเกิดจากท้องแม่มึงมามึงก็มีแผ่นดินผืนนี้แล้วเหรอใช่ มึงนี่แก่เปล่าเนี่ย สมองมึงผุไอ้สมศักดิ์ หัวก็งอกสมองก็ผุแผ่นดินก็ไม่มีจะอยู่ทำปากแจ๋ว เอาคูปองไปแลกข้าวแดกแล้วนอนหลับให้สบายดีกว่าไหมอะ แผ่นดินนั้นนะมันอยู่กับไทยมาตั้งนานแล้ว อยู่ก่อนพลโทบุญสินพาดกลางแกเกิดจากท้องแม่แกอีก เห็นไหม แกไม่เสียเวลามาตอบโต้อะไรกับสมศักดิ์เจียมเลยมันไร้ค่า มันเหมือนบ้านอยู่ริมคลองแล้วกอสวะมันลอยผ่านมาก็ให้มันลอยผ่านไป ก็แค่สวะกอหนึ่ง ตอบโต้กับมันแล้วไง แผ่นดินเราก็ไม่ได้งอกแผ่นดินเราก็ไม่ได้แหว่ง แต่ตัวมันน่ะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ นั่นคือความจริง ก็ให้มันได้ระบายออกไป คนหนีคุกหนีคดีไม่มีแผ่นดินอยู่ไปเป็นพลเมืองชั้นต่ำในประเทศคนอื่นเขาเอาคูปองแลกข้าวแดก มันมีความสุขเล็กๆน้อยๆให้มันมีไป มันจะโพสอะไรกันมันโพสไปครับ เนาะ แพทองธารชินวัตร แถลง ผมจะตัดมาตอนเดียวเพื่อจะบอกว่ามึงจะลาออกจากความโง่กี่โมง ฮะ เขียนใบลาออกเป็นไหมอะจากความโง่เนี่ย สิ่งที่เราอาจทำน้อย คือการสื่อสารออกสาธารณะ เพราะเราเคารพการเจรจาเคารพกรอบทวิภาคี ว่าสิ่งที่คุยควรเป็นกรอบทางการ ทวิภาคีเป็นสิ่งสำคัญแต่ถ้ามีการสื่อสารที่ไม่ official มากมายต้องบอกว่าเราไม่เคยยั่วยุหรือพูดให้เกิดการปะทะใดๆในประเทศและต่างประเทศ ไงละหล่อน พูดเสร็จแล้วฮุนเซนฮุนมาเน็ตบุญราณีเอาพานดอกไม้ธูปเทียนมากราบตีนเธอเลยไหมอะ มันไม่สอนมันไม่ใช่มีกติกาไม่ใช่คนมีกติกาอะไรคนป่าคนเถื่อน ลูกมันกำลังตกระกำลำบากไม่มีคะแนนนิยมหลานมันกำลังจะถูกดำเนินคดีฟอกเงินในต่างประเทศ ฮุนเซนไม่ใช่คนมีกติกาฮุนเซนเป็นเจ้าแห่งบ้านป่าเมืองเถื่อน มันอยู่ในประเทศมันเหลือกินเหลือใช้อำนาจมันคุมตั้งแต่สวรรค์ยันบาดาล เพราะฉะนั้นมันจะพูดอะไรมันก็พูด ไม่ต้องเอากติกาใดๆไปคุยกับมัน ไม่ต้องสื่อสารกับกัมพูชาจงสื่อสารกับโลก เพราะกัมพูชากำลังสื่อสารกับโลกจะเอาโลกมาล้อมประเทศมึงจะฉลาดกี่โมงแพทองธาร เมื่อไหร่จะเข้าใจยุทธศาสตร์ ฉันย้ำอีกครั้งฮุนเซนเล่นหลายหน้าแพทองธารเล่นหน้าเดียวคือหน้าโง่ โง่ไม่มีวันหมดอายุเสียด้วย เขาสื่อสารกับโลก เขาไม่รู้หรอกว่าโลกจะมาขุดคุยแค่ไหนไม่ใช่ธุระเขา เพราะฉะนั้นปั้นน้ำเป็นตัวไป ช่องบกตาเมือนทมตาเมือนโต๊ะตาควายต้องเป็นของกัมพูชา ตั้งแต่พ่อมึงเกิดมามึงเคยมาเหยียบตาเมือนทมตาเมือนโต๊ะตาควายกี่ครั้ง อยู่ในเขตแดนไทยมาตั้งนาน ตาเมือนทมเนี่ยไทยประกาศเป็นโบราณสถานของชาติตั้งแต่มึงยังอยู่ใต้ตีนฝรั่งเศสนะ เป็นของมึงเมื่อไหร่ ฮะ มันก็ต้องมีหน่วยงานที่ตอบโต้ถ้าอีนายกอยากจะนั่งอมหัวแม่ตีนผัวให้มันอมไป อยากอมอะไรอมไปทั่วตัวไปเลยอมไป แต่กับประเทศมันต้องมีทีมสื่อสารทีมโต้ตอบทุกรูปแบบ กระทรวงการต่างประเทศก็ตอบโต้แบบทูตแบบทางการแบบสุภาพแต่ไม่แพ้ไม่โง่ไม่ง่วงไม่งั่ง ไม่ติดเชื้อนายก อยู่กระทรวงการต่างประเทศมันต้องรู้สิว่าจะสื่อสารยังไง ก็สื่อสารได้ นั่งรออะไรอ่ะ เมื่อคืนเขียนเฟซบุ๊กเสร็จแล้วจบ ทำไมวันนี้ไม่แถลงด้วยวาจาเป็นกิจจลักษณะแบบที่ทูตเขาแถลงกันแบบที่กระทรวงการต่างประเทศเขาต้องทำประเทศไหนในโลกมาอ่านเฟซบุ๊กภาษาไทยมึงตอบกูเซ นี่ไง แหล่งรวมของความโง่เลย ยุคของความโง่จริงๆ กระทรวงกลาโหมมีรัฐมนตรีแบบภูมิธรรมโชคดีมีแม่ทัพที่ฉลาด รู้สถานการณ์รู้บทบาทของตนเอง เราจึงเห็นว่าในเวทีทหารกัมพูชาไม่เคยกล้าตอบโต้ ไม่เคยอย่างนั้นไม่เคยอย่างนี้เลย ฮุนเซนจึงเล่นกับกระทรวงการต่างประเทศเชื่องเชื่องของไทย ฮุนเซนจึงเล่นกับนายกโง่โง่ของไทย แค่นั้น และเป็นไง สิ่งที่เราอาจทำน้อยคือการสื่อสารสาธารณะก็รู้แล้วนี่ และจะทำให้มากขึ้นวันไหนอะ กี่โมง ต้องไปประชุมผู้ปกครองอีกไหม ต้องไปอาบน้ำให้ผัวป้อนข้าวผัวไหม จะเป็นนายกเต็มวัน24 ชั่วโมง48 ชั่วโมง72 ชั่วโมงเมื่อไหร่ ในสถานการณ์ที่บ้านเมืองต้องการผู้นำที่ชัดเจนนะ จะชัดเจนเมื่อไหร่ สิ่งที่เราอาจจะทำน้อยคือการสื่อสารสาธารณะและสั่งการอะไรยังนะ บอกกระทรวงการต่างประเทศยัง กรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศนะ ควรจะต้องกระตือรือร้นด้านการสื่อสารหนักสุดแล้วเวลาเนี้ย จะกี่ภาษาก็สื่อสารออกไปเลย ในขณะที่กัมพูชามีแต่ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ต เราใช้กลไกที่เรามีเยอะแยะมากมายให้มันฉลาดสิ ให้มันเท่าทันสถานการณ์สิ ตกเป็นเกมรับตลอดเวลาต้องมาแก้ในสิ่งที่ฮุนเซนชิงสื่อสารก่อน แล้วก็สื่อสารไม่ดีด้วย ทันทีที่ฮุนเซนบอกว่าจะไปศาลโลกหลัง JBC ก็ต้องออกมาทันทีด้วยตัวมนุษย์ไม่ใช่ตัวหนังสือผ่าน Facebook เป็นภาษาไทย ออกมาเลยจะกี่ภาษาภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสเยอรมันจีนอะไรก็ออกมาด่าหน้ากันออกมา เพื่อจะบอกว่าไม่ได้อยู่ในข้อตกลงหลังการประชุม JBC กัมพูชากำลังสื่อสารเป็นเท็จ ส่งข้อมูลเท็จเข้าสู่การรับรู้ของชาวโลก ไทยขอยืนยันว่าข้อตกลงเป็นแบบนี้แค่นี้อย่างนี้แล้วแสดงหลักฐาน